นี่ครับข้อดีของรถขุดคูโบต้า ยู อาร์ ครับ มีทั้งผานดันครับมีทั้งมือจกครับนี่ฮะ ครบองค์ประกอบครับ นี่ฮะ ข้อดีของเจ้าคูโบต้า ยู ห้าสิบห้า ครับกับการทำงานโคกหนองนาครับ ถึงจะเป็นคันเล็กครับแต่คล่องตัวครับผม นี่ฮะใช้ผานดันครับ เดินกลับครับ เวลา clearing กันง่ายครับผม เรามีผานไว้ดันด้วยครับผานหน้าครับ นี่ฮะ อ่า หันวาบครับ เราผานลงมาฮะแล้วก็ดันฮะนี่ฮะ โอ้นี่ฮะ พอดีแล้วครับผมเนาะ นี่ แล้วก็มันจะทรงพลังกว่าครับเพราะว่ามันเป็นแท็กนี่ฮะเนาะ ถ้าเป็นรถไถมันจะดันไม่เยอะแบบนี้ฮะดันได้มันจะดันดันไม่ได้อย่างนี้ฮะรถไถมันจะดันไม่สวยเหมือนอ่ารถคูโบต้าที่เป็นรถขุดครับเพราะรถขุดมันใช้ล้อแท็กครับแล้วมันก็ดันมาครับมันมันมันทรงพลังกว่าครับ เรามาดูเจ้าคูโบต้า clearing พื้นที่ครับ เป็นที่โคกของฝั่งบ่อ ที่สองฮะ หน้าที่ของคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ รู้งานครับเป็นงานกันแล้วว่าตัวนี้ต้องทำอะไรครับ นี่ฮะโอ้เนี่ยทรงพลังครับ เนิบเนิบเลยครับนิ่มๆนะฮะ ดูสิครับดูสิครับ ไหวไหมฮะไหวไหมฮะไหวไหมไหวครับไหวครับโอ้โหไหวครับผม สุดยอดมากเลยครับนี่ฮะ โอ้ พวกเรา บางทีมงานใช้รถไถเนาะ ใช้รถไถคูโบต้าเพื่อที่จะมาช่วยกันปรับปรับดินนะปรับเนื้อที่นะปรับหน้าดินแต่พวกเรา ไม่มีรถไถนะพวกเราเลยใช้เจ้าคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ เป็นรถขุด น้ำหนักห้าตันครึ่งครับผม สำหรับการ clearing พื้นที่แทนฮะ รถไถมันแต่ง slope แต่งคันไม่ได้ครับแต่เจ้าคูโบต้านี่สามารถจะดึง slope ดึงคันได้นี่ฮะ ข้อดีของมันนะ แต่ราคาก็จะสูงกว่าเยอะฮะ รถไถสี่ห้าแสนหกแสนครับแต่คูโบต้านี่ล้านเจ็ดครับ นี่ฮะตัวเล็กๆก็ยังแพงครับ อ่านี่ฮะดูดูความทรงพลังของมันครับดูฮะ นี่ฮะ เป็นดินเหนียวครับไม่เป็นไรดินเหนียวมัน มันไม่แน่นเท่าไหร่ฮะอ่ะอึบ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 เนี่ย โอ้ฮะ มืออยู่แล้วจานไม้ของเรานี่ฮะ ดันมาเลยอ้าว ถ้ามันเยอะก็ต้องใช้มือโกยฮะเนี่ยโกยไปก่อนนะ นี่ฮะ ถ้ากองดินมันสูงมันเยอะเราก็ใช้ มีมือโกยนะ พอดินน้อยเราโกยยากก็ต้องใช้ เจ้าแท็ก เจ้าผานหน้าครับดันเอา เนี่ย การเคลียร์ริ่งดินแป๊บๆเดียวครับถ้ามีทักษะในการเคลียร์แล้วก็อ่านเกมออกครับ เพราะว่าเราทำงานซ้ำๆหลายบ่อขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนขับเรามีประสบการณ์เรื่องของการมองเกมการกดครับ ให้ดูคูโบต้าทำงานไปทางครับ นี่ธรรมดาแล้วเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะกองสูงหน่อยก็จะใช้การ อ่า ตกออกกันครับน้องมือน้อยๆของคูโบต้าครับแต่ผมเห็นหลายๆที่ครับเขาใช้เพิ่มพุ่งขนาดพุ่งกีครับเนาะให้ใหญ่กว่าเดิมครับ ขนาดใหญ่กว่าเดิมครับนี่ฮะโอ้โห โอ้นี่ฉลาดครับเนาะ ก็เพิ่มขนาดพุ่งกีครับเพราะว่าเวลาเคลียร์ดินหรือทอยดิน ยกดินเนี่ยมันจะได้เยอะกว่าครับเพราะว่าไม่ได้เอาไปขุดเจาะอะไรมากมายเนาะ พวกเราว่าน่าว่าฤดูกาลนี้เราดูงานครับว่าจะน่าจะได้ใช้ซื้อปุ้งกีใหญ่มาใส่ครับสั่งปุ้งกีเคยถามก็อยู่ประมาณเกือบสองหมื่นครับ ปุ้งกีใหม่ครับเนาะปุ้งกีใหญ่ ที่ใช้ใส่สำหรับคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ เพราะว่ามองไปแล้วถ้าเรามายกดินทอยดินอย่างเงี้ย มันจะคุ้มกว่าครับ เพราะเราไม่ได้ขุดเจาะลงไปถ้าขุดเจาะมันมีปัญหาว่าแรงของมันหรือว่าพละกำลังของคูโบต้าก็ได้เท่าเขาทำมาสมสมคือสมส่วนกันครับว่าต้องมีปุ้งกีขนาดนี้ครับ แต่ถ้าเราเอามาเพื่อที่จะ อันนี้อย่างเงี้ยอย่างทอยดินอย่างเงี้ย ถ้าเราได้ปุ้งกีใหญ่ก็คุ้มแล้วครับเนาะเพราะว่ามันพละกำลังมันเรื่องการยกเนี่ยมีปัญหาแล้วครับ พละกำลังการเจาะเราก็ไม่อยากจะเจาะครับ นี่ฮะเออ มีมือครับ ประสบการณ์สอนคนครับ แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับคนนะครับเนาะ จะทำมาขนาดไหนก็ไม่มีความรู้ความสามารถหรือไม่พัฒนาตัวเองก็ อย่างว่านะฮะ นี่ฮะ พอเคลียร์ริ่งด้วยการใช้ ตัวมือตักไปแล้วก็หันมาเรามาใช้ ฐานดันนะครับผม ดันไปดันมาก็จะแข็งกันเดินไปเดินมาเนาะ อ่าเนี่ยลงใบมีดแล้ว เนี่ยฐานมีดฐานหน้าฮะ เออข้อดีของโคกหนองนาเลยครับผมเนี่ย ข้อดีของการทำโคกหนองนาครับต้องมีอย่างนี้ฮะเนาะ เป็นงานแล้วอะไรก็ง่ายครับมองเกมออกครับมองเกมขาดแล้ว อยากให้มาชม คลิปนี้ก็ให้ชมเรื่องของประโยชน์ของ เจ้าคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับที่เหมาะสำหรับ หน้างานอะไรบ้างครับเหมาะสำหรับหน้างาน โคกหนองนานี่เหมาะมากๆครับ บางท่านเคยพูดไว้ว่า ไม่เหมาะ เพราะว่าคันมันเล็กก็จริงอยู่ครับอันหนึ่งก็คันเล็กครับราคาก็ถ้าพูดถึงเราซื้อรถ ญี่ปุ่นมือสองร้อยสี่สิบหรือว่าสองร้อยล้านกว่าบาทได้ได้สบายครับ แต่ว่าเรื่องของ หน้างานถ้ารถเล็กก็หลากหลายครับสะดวกสบายด้วยการเคลื่อนย้ายแล้วก็ งานเล็กๆน้อยๆแล้วก็จับได้ครับเนาะ งานสี่พันห้าพันแล้วก็ทำได้ครับเพราะว่าเรา ประหยัดน้ำมัน save น้ำมันกับงานเล็กๆน้อยๆเรารับได้หมดครับตรงนี้ ไม่มีอะไรดีอะไรถูกไม่รู้ถูกหรือผิดหรอกครับเนาะเรื่องแบบนี้เนาะ ก็รถเล็กก็เหมาะกับหน้างานที่เล็ก เหมาะสำหรับสำหรับ หน้างานที่ตัวเองรับผิดชอบได้เหมาะสมครับเหมือนกับแต่งคันแต่ง slope ครับเนาะตรงที่ดินที่แฉะที่ชื้น ก็ใช้คันเล็กเข้าไปครับ หรือว่าการยกดินแต่งคันแต่ง slope ที่แคบก็ใช้คันอย่างนี้ฮะทำเนาะ ว่าตามหน้างานเลยครับ ไม่มีอะไรถูกผิดแล้วหรือว่าทำนั้นซื้อเล็กซื้อใหญ่ถูกแล้วครับ อยู่ที่เราจะใช้งานมันครับเนาะ และก็เงินครับผมเนาะ <laughs> บางคนคอมเมนต์มาว่าอยาก ให้ซื้อใหญ่ๆไปเลยก็จริงครับบางทีเงินมันไม่พอเนาะ แต่เราซื้อคันเล็กแต่ราคาล้านกว่าบาทเต็มเป็นป้ายแดงฮะ ใช้ไม่ต้องห่วงครับผมใช้แล้วก็คือใช้แบบอุ่นใจครับสนิทใจครับผม รถมือสองที่เขาใช้มาแล้วก็อย่างว่าครับดวงดีก็ดีไป เจออันไม่ดีก็ว่ากันอีกแบบนึงนะครับเนาะ เรื่องแบบนี้กันเนาะ บางคนโชคดีก็เจอของดีก็โชคดีไปครับ บางท่านก็ซื้อมาก็ เดี๋ยวนั้นแตกอยู่นี่แตกครับเสียเวลาครับผม แตกวิ่งหาอะไรวันหนึ่งก็หมดเงินฮะจากแทนที่จะได้หมื่นสองหมื่นก็มัวแต่นั่งรออะไรครับเนี่ยฮะ คือเรื่องจริงครับของรถมือสองครับบอกว่าถูกซื้อได้ถูก ซื้อได้ถูกครับแต่เวลาเวลาเวลาที่คุณหายไปจากรอคนรอซ่อมเนี่ยฮะ เงินตัวนั้นเป็นมหาศาลครับ มาคำนวณเอาจริงๆเนี่ยคือ ผมว่าอยากเล่นรถใหม่ครับเนาะ ชอบรถเก่าครับเรื่องถูกครับแต่ว่าเรื่องรถใหม่เนี่ยมันต่างกันเลยฮะ รถใหม่มีจอดซ่อมครับทำงานมี พี เอ็ม พร้อมครับ ข้อดีข้อเสียรถใหม่รถเก่าครับ ไม่มีใครอยากได้รถเก่าหรอกครับทุกคนอยากได้รถใหม่หมดนะแต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจหรือ หน้างานตรงนั้นครับบางคนว่ามีเงินแสนหนึ่งออกรถเก่าได้ก็ออกรถเก่าก็ดาวรถเก่ามาทำงานได้เนาะ ถ้ารอเงินสี่แสนไปออกรถใหม่ก็โอ้โหอย่างว่าบางคนก็จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็มีครับ เป็นเรื่องปกติครับเนาะ เราสามารถที่จะซื้อรถอะไรได้ก็ว่างั้นเนาะ รถเก่าก็บำรุงรักษาเอาครับ ดีทุกอย่างครับก็จะมีงานทำเนาะ ไม่มีตัวไหนไม่ดีฮะ ข้อดีข้อเสียมีหมดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีข้อดีและข้อเสียครับผม พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยครับทีนี้ นี่ฮะ มาดูพี่ไม้สายลูกของเราจัดการเคลียร์ริ่งตัวนี้แป๊บเดียวครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วฮะ ใกล้สำเร็จลุล่วงไปแล้วฮะ คือไม้นี่ทำไม่หยุดเลยฮะดึงตลอดเวลาทำงานดึงตลอดเวลาเลย ถือว่าเก่งฮะฝีมือไม้นี่เก่ง ชัดเจนละ จากที่เรา ฝึกฝนวิชามานานแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันครับ เรื่องของการดูบวงดูแบบครับแล้วก็การขาดทุนครับ การอ่านเกมไม่ออกมาช้านานครับ ผ่านมาหนึ่งปีครับผ่านมาหนึ่งปีการทำงานพวกเราก็ถือว่า ผ่านมาร้อยบ่อเลยถือว่าเราประสบการณ์เหลือเฟือครับ แล้วก็ยังมีที่เราเรียนรู้เยอะแยะมากมายครับแต่ว่าพูดถึงเราก็พอทำงานได้แล้วแหละ แต่เรื่องของหน้างานครับโอ้ยังเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับผม คำพูดที่เราพูดออกไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกต้องเสมอไปครับเนาะแล้วก็พูดไปตามเรื่อยเปื่อยครับ แล้วก็ถือกล้องได้แล้วก็พูดไปครับเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้จริงหรือไม่รู้จริงอะไรฮะแต่เราก็พูดลง YouTube ไปครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับบางครั้งเราก็ไม่ได้รู้จริงนะครับเราก็พูดไปตามภาษานะครับหันไปทางซ้ายก็พูด หันไปทางขวาก็พูดครับ ถ้ามันถูกต้องก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมของพวกเราเนาะ นี่ฮะดูสะอาดหูสะอาดตาไปเลยครับ แป๊บเดียวครับ โอ้เม็ดฝนครับลงเม็ดแล้วฮะ อย่าเพิ่งตกครับเนาะ ถ้าตกก็ไปปล่อยได้ครับอย่าตกหนักนะครับสงสารเจ้าของแปลงเจ้าของหรือว่าสงสารพวกเราครับ อยากทำให้ออกมาให้สวยที่สุดครับผม ถ้าฝนตกก็เฉยแชร์ก็ทำงานออกมาไม่สวยเราอยากให้มันออกมาสวยที่สุดครับเนาะ ดีที่สุดและสวยที่สุดครับกับงานโคกหนองนาครับครับ เจ้าของแปลงก็บอกว่าดีใจครับที่ได้เรามาทำงานแล้วก็ดีใจครับที่ได้ทำงานให้ท่านครับ นะ ชื่อเสียงก็ต้อง มาจากเรื่องจริงครับเนาะเราไม่มีราคาคุยครับเราคุยชื่อเสียงก็ต้อง นะฮะ มีฝีมือจริงครับถึงจะมีชื่อเสียงครับ ไม่ใช่ว่าพูดเก่งครับลง YouTube แล้วก็คนอยากจ้างครับไม่ฮะ แต่ลง YouTube ทำไม่สวยก็คือเก่าครับผม ก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้อยู่กับอาจารย์ไม้ทั้งคลิปครับ เนาะ อย่าลืมกด subscribe ครับกดติดตามพวกเราด้วยครับกับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ